สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในวิชา พัฒนาประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อมระดับอนุบาลสามนะคะเล่มนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแบบรูปสัมพันธ์นะคะฝึกการสังเกตประสาทตากับมือให้สัมพันธ์กันนะคะอ้าวเราจะมาดูอันแรกก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆดูนะคะนี่คือ อ่า รูปภาพที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยมนะคะเห็นไหมคะเด็กๆอ่า อ้าวตอนนี้เด็กๆดูค่ะ ภาพไหนหายไปคะเด็กๆอ่าเด็กๆดูนะคะภาพไหนหายไป เขาบอกว่า อ่ามีเด็กตอบแล้วค่ะบอกว่าวงกลมหายไปนะคะอ่าเดี๋ยวครูยาจะเอาวง วงกลมมาใส่นะคะ อ่านี่คือ เห็นไหมคะ อ่าตอนนี้เป็นภาพที่สมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้วงกลมหายไปตอนนี้ครูยามาใส่แล้วสำหรับเด็กๆนะคะครูยาจะให้วาดส่วนที่หายไปและระบายสีภาพให้สวยงามในหน้านี้นะคะยกตัวอย่างนะคะรูปรองเท้าสเก็ตใช่ไหมคะอ่าล้อหายไปเด็กก็ต้องมาวาดล้อเพิ่มเติมเอาเองนะคะ ให้เหมือนแบบนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะให้เหมือนแบบอย่างข้างหน้านะคะต่อไปมาดูนะคะ เกี่ยวกับรูปแบบสัมพันธ์เด็กๆดู วงกลมสีเขียวครูยาสลับด้วย สามเหลี่ยมสีแดงเด็กๆเห็นใช่ไหมคะอ้าวต่อไปก็วงกลมสี อะไรคะเด็กๆสีเขียว อ้าวต่อไปเด็กๆว่าต้องเป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมใช่ไหมคะนี่คือแบบรูปสัมพันธ์สลับสีกันนะคะสลับกันอ้าวอันนี้สองอย่างสอ่าหรือเด็กๆนะคะอ้าว อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่า เมื่อกี้ยกตัวอย่างที่คุณยายยกตัวอย่างให้ดูถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะจะวาดภาพดูนะคะถ้าเกิดว่าในงานของเด็กๆก็คือสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมวงกลมเป็นแบบรูปสัมพันธ์ใช่ไหมคะอะไรหายไปคะเด็กๆนะคะฝึกการสังเกตนะคะอ่าแก้ปัญหาด้วยถ้าคิดไม่ได้นะคะก็ คิดไม่ถูกใช่ไหมคะก็ปรึกษาผู้ปกครองนะคะเมื่อกี้มีเด็กกระซิบบอกคุณยาบอกว่าสี่เหลี่ยมหายไป เด็กๆนะคะต้องวาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆต้องวาดสี่เหลี่ยมนะคะ อ่าจะได้เป็นแบบรูปสัมพันธ์แล้วใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมวงกลมและก็สี่เหลี่ยมแต่เด็กๆต้องวาดเองนะคะอ้าววันนี้นะคะในเรื่องของแบบรูปสัมพันธ์นะคะและก็สังเกต วาดส่วนที่หายไปนะคะเด็กๆดูนะคะหน้านี้หน้าที่หก วาดภาพนะคะ ให้เหมือนแบบอย่างสังเกตว่าอะไรหายไปดูภาพที่หนึ่งนะคะอ่า แล้วก็ภาพขนมดอกไม้ ผลไม้อะไรหายไปนะคะเรามาเติมนะคะ หน้านี้ก็เหมือนกันหน้าที่เจ็ดวาดภาพให้เหมือนแบบอย่างนะคะมีรูปสัตว์นะคะมีรูปสัตว์ มีรูปค้างคาวอะไรเนี่ยค่ะเด็กๆแล้วก็ต่อไปให้วงกลมนะคะภาพต่อไปเป็นแบบรูปสัมพันธ์นะคะวงกลมมีกบมีลูกบอลมีกบเขาให้มีลูกบอลกับกบให้เลือกเราจะเลือกวงกลมอันไหนนะคะที่เป็นแบบรูปสัมพันธ์ต่อไป ส่วนหน้าที่เก้านะคะหน้าที่เก้านะคะวาดภาพนะคะต่อไปวาดเอง วาดจนเสร็จสมบูรณ์เหมือนแบบอย่างข้างหน้าเลยนะคะการบ้านเด็กๆนะคะไม่เยอะนะคะ สีหน้าแต่ว่าทำไม่มากนะคะครูยาฝากงานเด็กๆด้วยถ้าเกิดเด็กๆทำวันเดียวไม่ทันนะคะ ทำวันหลังได้ค่ะส่งงานครูยาย้อนหลังในไลน์กลุ่มห้องได้ค่ะเด็กๆฝากไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ